ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังเบชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขโนสุมหุตโตจะสุยิทังพัมมจาริสุปดากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวานลภัตตเทปทากิเนภาวตุสัพพมังคารังรักันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเตภาวตุสัพพมังคารังรักันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเตภาวตุสัพพมังคารังรักันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเต สิบสี่ ปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีโทเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุโปชิตาโสเทงกโรนเตถาวิหารมันทะเรเทราจมัจฉานวกาจภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุบาสกาขามาจเทสานิขามาจอิสราสัปปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชาลาภุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสทชาตาอัฏโบปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปจิตเตสัพเพปิดุกัสสะกโรนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมทาราชปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายาจาหิตายาจาอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนโมติงสัมปาปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาหุนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันตุกาเลเทโบปวัสสันตุมุทิภาวายาสตานังสามิทังเนถุเมตนิงมาตาปิตาตระจังนิจังรักกันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปัจจังรักกันตุสัพพทา สิบห้าเทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจนิดุขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะมหิสัมปทังปุณฑสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิริยาทานันดันตุสัทธายาสีรังรักันตุสัพพทาภาวนาเพรตาหุนตุกาจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาบลปตาปเจกานันตยังพลังอรหันตานันตเตเชนะระกังบันทามิสัพพโส สิบหก สุมังคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ